ละสวัสดีนะครับทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ Channel PunzaHoney ครับ อยู่กันอีกครั้งกับเกม Bloons TD ภาค 6 ครับผม โอเค ในวันนี้เดี๋ยวเรามาดู Challenge กันนะครับ ว่าจะมี Challenge แบบไหนรอเรากันอยู่ Pop Master 4285 Challenge นะครับ ให้เล่นได้แค่ 5 ตัว ซึ่งก็จะมี hero อยู่ในนั้นด้วยนะ hero เป็นเบนจามิน <coughs> มี Tack Shooter เจ้าตัว เขาเรียกว่าอะไร Gatling Gunner นินจาแล้วก็ Village เนาะก็คือทุกตัวเนี่ยค่อนข้างที่จะเล่นได้เลยครับ เพราะว่าเรามี Village ให้ใช้ การเงินเรามาจาก hero แล้วก็จาก Village ได้ โอเค ด่านนี้นี่ผมรู้เลยว่าผมอยากจะเล่นตัวอะไร ลุยกันเลยดีกว่าปะ มีตัวเด่นๆดีๆเยอะครับ เราแบบว่าจัดการได้อย่างเต็มที่เลยด่านนี้โอเค เริ่มต้นมาผมต้องวางตัวต่อสู้ในช่วงต้นไปก่อน ซึ่งจะไม่ใช่ตัวเด่นไม่ใช่ตัวหลักนะ แต่จะใช้ในการ เล่นในช่วงต้นเกม ผมเล็งนินจาไว้ครับ เพราะว่านินจาเนี่ยเขาสามารถโจมตีพังตัวเป็นด้วย ผมวางเขาเนี่ยไว้ประมาณตรงนี้เพราะผมไม่อยากสูญเสีย spot ตรงกลางไปครับ ตรงกลางนี่ผม มีแผนจะวางเอาไว้อยู่ <coughs> ตัวเจ๋งๆแรงๆของผมจะอยู่ตรงกลางครับ เล่นนินจาเพราะเขาตีพังตัวเป็น ก็แบบ ใช้ต้านในช่วงต้นเกมได้เป็นอย่างดีนะ เพราะตัวพังตัวเนี่ยจะมาก่อนด่านเหล็ก เราเล่นเขาเพื่อที่เราจะสามารถวางเบนจามินได้ก่อนนั่นเอง เพราะว่านินจาเนี่ยมันก็พอที่จะเอาอยู่ในช่วงต้นเฮ้ยไม่อยู่แฮะ เพราะว่าถ้ามันหลุดไปได้หลังจากนี้แล้วก็เราจะทำอะไรไม่ได้ละ ใช่นินจาจุดตรงนั้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันไม่ใช่ตรงกลางของแมปด้วยไง อีกอย่างระยะโจมตีของเขาไม่ได้เยอะแต่ว่าไม่เป็นไรครับผม จำเป็นครับที่จะต้อง เล่นแบบนั้นเพื่อวางเจ้าเบนจามินเข้ามาก่อนแล้วก็เราจะอัปเกรดนินจาให้ ต่อสู้ได้ดียิ่งขึ้น เช่นการอัพ นินจา Discipline หรือว่า Seeking Shuriken ครับผม เอาอันนี้ก่อนให้มันโจมตีได้เร็วขึ้นแล้วก็เดี๋ยวเอา Seeking Shuriken ทำให้การโจมตีของเขาเนี่ยโจมตีชิ่งไปโดนตัวอื่นได้ เท่านี้การป้องกันผมว่ามันก็ไม่ได้แบบว่าขาดแคลนซักขนาดนั้นนะ ไม่ได้ดีเลิศแต่ก็ไม่ได้แย่ครับ โอเคโอเคโอเค <coughs> ทำหน้าที่ได้ดี ด่านนี้เราจะใช้ตัวหลักของเราจะเป็นใครดีนะ น่าคิดนะเรื่องนี้น่าคิดมากเลย ผมว่าจะวางเจ้าวิลเลจก่อน วิลเลจจริงควรวางข้างในมากๆเลย มันค่อนข้างเกะกะนะ แต่ผมไม่มีทางเลือกครับ ผมต้องวางเขาไว้ก่อน <coughs> เอาเป็นว่าทุกๆการเงินคือสิ่งสำคัญมากๆ เพราะฉะนั้นการที่จะอัปเกรดเจ้า Monkey Business เนี่ยเป็นอะไรที่ สำคัญประมาณหนึ่งเลยนะ มันจะทำให้การอัปเกรดของลิงที่อยู่ในระยะนั้น อัปเกรดโดยใช้เงินที่ถูกลงครับ วางแผนระยะยาวก็ต้องใช้ตัวประมาณแบบนี้ นี่ แล้วก็เนี่ย Monkey Town เนี่ยแหละที่ผมบอกว่ามันเป็นสายการเงินให้กับเราได้ เพราะมันมี Monkey Town ครับผม โอเค โอเค เดี๋ยวผมต้องเช็คก่อนว่าผมสามารถวางได้กี่ตัวประมาณ3เนาะ วางซ้ายขวา แล้วก็บนครับ ใช่ เราวางได้แค่ประมาณ3ตัวในด่านนี้ แต่แค่นี้ก็เพียงพอแล้วครับผม เริ่มจากเจ้านี้ก่อนเลย ซ้ายขวา โอเค จริงๆผมยังไม่ต้องจำเป็นที่จะต้องรีบวางไว้ตรงนี้เนี่ย แต่ก็วางไปแล้วอะเนาะ <laughs> เพราะตัวเนี้ยผมกะจะให้มันเป็นสายล่าง พอมันเป็นสายล่างเนี่ยมันต้องคู่กับสายบนเนี่ย งั้นแปลว่า โอเค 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 เราต้องวางเพิ่มอีกตัวนึงต่างหากล่ะ วางไว้สักประมาณตรงนี้ครับ ให้มันครอบคลุมนินจาไปด้วยเลย มันได้รับบัฟจากอันนี้เข้ามา แล้วข้อดีข้อหนึ่งนะ ถ้ามันอยู่ในระยะของ Village เหมือนกันอะ อัพสายนี้เข้าไปอะ แบบเนี้ย มันจะได้ความสามารถของ Village ตัวนี้เข้าไปด้วยครับ จะสังเกตว่าการอัปเกรด Monkey Town เนี่ยกลายเป็นแค่ 7,000 กับอีก 55 แล้ว มันถูกลง จริงๆเราควรสแปมอย่างนี้ก่อนแล้วเราค่อยอัปเกรดลิงต่างๆที่อยู่ในระยะครับ จะดีมากเลย ผมก็จะวางเจ้านี่ไว้ด้วย ผมว่าแค่3ตัวนี้ก็เอาอยู่ทุกอย่างแล้วนะ ไม่น่าจะมีอะไรกังวลแล้วอะยิงมันไว้ตรงนี้ โอเคไป เดี๋ยว เรื่องตัวเหล็ก เดี๋ยวเราใช้เจ้า Tack Shooter ครับผม ไม่ใช่ เดี๋ยวเราใช้ Tack Shooter ช่วยเอาในการโจมตีเหล็กให้ได้กับใส่บนก็จบแล้ว นินจาได้รับระยะโจมตีที่กว้างขึ้นนะ สามารถโจมตีข้ามไปได้ ถือว่าดีครับ <coughs> ตอนนี้ผมจะต้องพยายามที่จะเก็บตังค์เพื่อหาซื้อการเงินให้ได้ ราคามันสูงถึง 8,500 ตอนนี้เหลือ 7,000 แล้ว เพราะว่าได้รับการลดราคาก็ถือว่าโอเค แต่ตัวเหล็กที่กำลังจะมาเนี้ยโห มันทำให้ผมต้องหยุดการคิดจะอัปเกรดอย่างเดียวเอาไว้ก่อน แล้วก็ เล่นมันขึ้นมา ต้องซื้อสายบนอะเนาะ เนี่ยเป็น hot shot ต้องทำให้เป็น hot shot ให้ได้ แต่ตำแหน่งมันไม่ค่อยดีเลยอะ ตำแหน่งมันขัดความรู้สึกผมมากเลยอะเพราะจริงๆอะเราวางไว้ตรงกลางตัวนี้ได้เยอะไง จริงขัดความรู้สึกผมมากเลย สมมุตินะเดี๋ยวผมทำให้ดูว่ามันขัดยังไงผมขายไปเลยแล้วกันเพราะว่าผมกะจะเปลี่ยนรูปแบบแล้ว ผมเอาวิลเลจไว้ข้างนอกครับ ไม่ถ้าจะไว้ข้างนอกไว้ข้างบนตรงนี้ดีกว่าอย่างน้อยมันก็โดนนินจาไปด้วย ไม่ต้องสวยเป๊ะขนาดนั้นแต่ขอให้มันได้รับความสามารถที่คุ้มค่าที่สุด ตรงนี้ โอเค ปักปักโอเคทีเนี้ยเราสามารถใช้พื้นที่ตรงกลางได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะ วางให้ดี ตรงนี้จะเป็นจุดที่สวยที่สุดแน่แล้วเพื่อความสวยงามครับ ขอให้ได้เถอะขอให้ได้เถอะขอให้ได้เถอะถ้าไม่ได้นี่มันก็เอ้ยได้เห็นอยู่ นั่นแหละ สวย แล้วเราอัพเจ้านี่ครับให้เป็นสายบนให้เป็น hot shot ให้ได้ เรียบร้อยแล้วเนี่ย ตอนนี้เราก็มีหนามที่สามารถทำลายเหล็กให้กับเราได้แล้วแต่ทีเนี้ยก็พยายามที่จะอัปเกรดสาย Monkey Town ขึ้นมาให้ได้ครับ เพื่อทำให้การโจมตีทุกการโจมตีหลังจากนี้เราได้เงินเพิ่มขึ้นนั่นเอง ถ้าได้ขึ้นมาผมว่าก็โอเคเลยนะ ตัวนี้จะเป็นสาย Monkey Town อีกตัวหนึ่งจะเป็นสาย อะไรก็แล้วแต่ อาจจะเป็นสายบนสายล่างก็ว่ากันไป แต่ที่แน่ๆขอ Monkey Town ก่อนเลยถ้ามีการโจมตีหลังจากนี้ ทำลาย balloon เราได้เงินมากขึ้นครับอ่านความสามารถได้เห็นนะ All monkey within the radius of the Monkey Town เนี้ย ต้องอ่านจากตัวนี้แทนละ Monkey Town นะครับนี่ครับจะได้รับ extra cash per balloon pop ก็คือการทำลายบลูนจะได้เงินเพิ่มขึ้นนั่นเอง สวยงาม <coughs> แล้วเราก็จะทำให้เป็นสายโจมตีเร็วด้วยไง แล้วตัวเนี้ยจะเป็นสายกลางครับที่จะทำให้ทุกคนตีได้ครบทุกรูปแบบนั่นเองสวยงามเข้าไปใหญ่ เพราะมันจะทำให้มองเห็นพรางตัวก่อนเลย หยุดปัญหาหลายๆข้อ <coughs> แล้วเราก็เริ่มอัพ more tag even more tag ครับ ทำให้เจ้านี่เป็นตัวที่เก่งที่สุดในตอนนี้ครับ โอเค ยิงบนตรงนี้ไปเลยตรงๆไปเลยตรงๆเต็มกำลังครับ โอเคเราเริ่มอัปเกรดตัวอื่นเพิ่มดีกว่าอย่างเช่นตัวนี้ผมเอาเป็นสาย Tax Spray Overdrive Overdrive ครับแล้วก็เอาเป็นสายโจมตีเร็ว <coughs> ตัวนี้ก็เช่นกันนะ เอาเป็นตีเร็วก่อนแล้วก็เป็นสาย Overdrive เหมือนกัน เมื่อใดก็ตามที่เราอัพวิลเลจทำให้ตีได้ครบทุกรูปแบบเมื่อไหร่นะ ทีมนี้จะแข็งแกร่งสุดๆเลย แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ครับ รอได้ผมไม่ว่ากัน ผมว่าอย่างแค่นี้การป้องกันแบบนี้ มันน่าจะป้องกันไปได้แบบเยอะแล้วนะ น่าจะเยอะนะ <coughs> เอา Monkey City เพื่อเพิ่มระยะของการ buff ของมัน เพื่ออนาคตครับ เพราะผมรู้ว่าผมจะต้องวางอะไรเพิ่มอีกตัวหนึ่ง เราต้องวางแผนไว้เยอะๆเลยครับ เมื่อกี้เราเจอเจ้าตัว อะไรนะโมแอปเราป้องกันได้แบบสบายเลยครับ ไม่รู้สึกกังวลใดๆทั้งสิ้น แล้ว Ring of Fire เพิ่มดีกว่า นี่ ให้การโจมตีมันดีขึ้น ถ้าเจ้านี่กลายเป็น tier 5เมื่อไหร่นะ การป้องกันจะดีมากเลยครับ โอเคละ การป้องกันผมโอเคละ ช่วงนี้จะเป็นช่วงเก็บเงินครับ จะลองเก็บเงินไปยาวๆดูว่าเราจะสามารถซื้อเจ้า Tack Shooter ตัวนี้ให้กลายเป็น tier 5 Inferno Ring ได้หรือเปล่า ถ้าทำได้แหลมเลย การป้องกันจะน่ารักมากๆเลย แต่แป๊บหนึ่งนะทุกคนผมขอเลื่อนโต๊ะอืด ไปหยิบของอะไรสักหน่อย ผมเชื่อมั่นในการป้องกันตอนนี้มากเลย ว่าเขาต้องเอาอยู่จนผมแบบซื้อ tier 5ได้ ถ้าเขาสามารถป้องกันจนผมซื้อ tier 5ได้นะ ผมจะแบบฮาเลลูยาเลย ผมฮาเลลูยาเบื้องต้นไว้เลยได้ไหมเนี่ย ดูท่าทางน่าจะถึง ผ่าน challenge ธรรมดาน่าจะทำได้ แต่จะไปให้ได้ถึงด่านสูงกว่านี้หรือไม่นั้นก็ต้องดูกันไปครับ ตัวเซรามิกทำอะไรเราไม่ค่อยได้นะ ถือว่าน่ารักดี ตอนนี้เรามีเงินอยู่ 20,000 แล้ว เซรามิก สบายครับ 36,740 ต้องซื้อเจ้านี้ให้ได้ ได้ปุ๊บการป้องกันของเราจะเข้มมากๆเลยครับ ซึ่งอีกไม่นานก็ได้แล้วอะตื่นเต้นครับ ถ้าเราคิดจะซื้อเจ้านี่ tier 5ได้ไปนานละ แต่เราไม่เอาครับ เราจะเอาตัวที่แข็งแกร่งไปเลยนะ เราชนะ challenge แบบธรรมดา แต่เราจะไปให้ได้ถึงด่าน100อู้ได้รางวัลเป็น tier 2เหรอเนี่ย โอเคเลยได้ Heli Pilot ใช้ได้ มันไม่ค่อยจะใจดีอย่างนี้สักเท่าไหร่นะ โดยเฉพาะตอนที่จบด่าน100อะซูเปอร์แห่งการสุ่มเลยครับ โอเค ใกล้ละ 36740 จำเลขนี้กันเอาไว้ ตอนนี้เรามี 35 ละ 36740 ครับ อาจจะเป็นหวยก็ได้นะ ใครจะรู้ ปึ้ง 36740 ทะลุหลอดนี่ครับ วงมันแบบคุ้มค่ามาก คือบลูนมันต้องผ่านตรงกลางตรงนั้นน่ะหลายรอบสุดๆเลย 1 2 3 4 รอบครับ คือยากมากที่มันจะผ่านเราได้แล้วนะเนี่ย ผมมีความรู้สึกว่าผมปล่อยไว้แค่นี้นี่อาจจะยังรู้สึกโอเคเลยอะ <laughs> แข็งแกร่งครับ แข็งแกร่งมากๆ จริงๆอ่ะจะบอกว่าผมแบบใช้เงินไม่คุ้มค่าไปอีกสักนิดหนึ่งยังได้เลยเนี่ย เพราะว่าสิ่งที่ผมสามารถทำได้คือซื้อวิลเลจสายบนครับ เพื่อทำให้เราเนี่ยอัปเกรดเจ้า Tack Shooter ในราคาที่ถูกลง คือ tier 1กับ tier 2เนี่ยไม่ต้องจ่ายตังค์เลย แต่มันก็เกินไปอะเนาะ เพราะว่าถ้าเราจะใช้แต่ tier 0มันก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ครับ ตัวเหล็กมันโดนไฟเผาเละแน่นอน ยากมากที่จะมีคนรอด จากทีมนี้ไปได้ครับ อือหือ นี่ซูเปอร์ตัวประกอบ เดี๋ยวออกไปซูเปอร์ตัวประกอบนินจาฮันโซของผม ซูเปอร์ตัวประกอบเลย ไม่ต้องมีก็ได้ โอเค เดี๋ยวผมอัพให้ตีได้ครบทุกรูปแบบเอาไว้ก่อนเลยดีกว่าไหม ไม่ก่อนอัพผมว่าผมเสริมเข้ามาสักตัวหนึ่งก่อน ตัวนี้อัพให้ อัปเกรดได้นี่ถูกลงแล้วเนี่ยกลายเป็น 4,970 ละถูกลงเข้าไปอีกมังกี้ทาวอัพเป็น 6,630 จาก 7,000 กว่านะ แต่ว่าตัวนี้จะไปคู่กับสายบน โอ้อัพ tier 5ได้เลยเหรอเนี่ย เอามาเลยมา ทีนี้พวก Tack Shooter จะเก่งขึ้นไปอีกครับ เพราะมันเป็นสาย primary นั่นเอง มีวิเลจสายนี้จะช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับสาย primary ที่อยู่ในระยะของเขาซึ่งก็ครอบคลุมทุกตัวนั่นแหละ ยอดเยี่ยมเลย นินจาอีกนิดนึงก็จะได้รับ buff ไปด้วย แต่ว่ามันได้รับ buff จาก2ตัวนี้ก็คือครบแล้ว แล้วผมอัพอันนี้ให้ทำให้ตีได้ครบทุกรูปแบบครับ เยี่ยม โอ้ย เจ็บเข่า เจ็บเข่ามากๆ โอเค การป้องกันน่ารักตีได้ครบทุกรูปแบบ สบายเลยครับ ผมกำลังคิดอยู่เนี่ยว่า Tack Shooter เราจะเอาเป็น tier 5 ทั้ง 3 ตัวเลยดีไหม ก็น่าสนนะ เพราะว่ามันจะตัวหนึ่งก็เสริมความแข็งแกร่งไปก่อนเลยเนี่ย 17,000 อัพไปก่อน แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เอาเป็นสายกลางแทนขายแล้วก็วางใหม่ได้ผมไม่ติด จัดไป เอาดีว่า ได้เป็นแบบ The Tax Zone มาเนี่ย แข็งแกร่งเลยนะ Tax Zone ไว้นี่แหละ ใครไปอยู่ในใกล้ๆเขานี่ ผมบอกเลยว่ามันจะโดนหนามแบบกระจุยกระจายครับ ไม่รอดแล้วผมขายเจ้าหนามตัวนี้ไปเลยแล้วกัน ซึ่งวางใหม่ครับ เป็นสายกลางครับ Blade Maelstrom แล้วก็เป็นอะไรเร็วหรือว่าเยอะดี เอาเยอะดีกว่านะ เอาเยอะดีกว่า 12,750 เราจะเจอ combo 3 Tack Shooter มาอีกรอบหนึ่งครับ ซึ่งแป๊บเดียวก็ได้แล้ว 12750 นี่ 12ละ 750 ทะลุไปแล้ว นี่แน่ ทีนี้เราก็จะพยายามอัพเจ้านี่ครับ เอาให้ เล่นคู่เล่นสายล่างคู่กับกลางนะ ยังไงก็ต้องมีกลางครับ ถึงแม้ว่าเราจะตีได้ครบทุกรูปแบบมองเห็นพังตัวไปแล้วก็ตาม แต่เราก็ต้องอัพเพราะว่ามันจะได้ faster barrel spin ซึ่งเป็นความสามารถที่ดีมากเลย นี่แหละ เดี๋ยวเอาเป็นสาย Bloon Area Denial System นะครับผมเพิ่งเคยอ่านชื่อเต็มๆก็ครั้งนี้นี่แหละ <laughs> กำลังจะด่าน 80 แต่การป้องกันของเรานั้นโอเวอร์ ค่อนข้างโอเวอร์เอาการนะ แข็งแกร่ง เชื่อเถอะการป้องกันตรงกลางนั้นมันเป็นอะไรที่เข้มข้นมากเลย นี่แน่ แล้วก็เอาเป็นสาย Target Independent ครับ เขาจะช่วยตีให้ เดี๋ยวรออัพเนี่ย Balloon Exclusion Zone แต่ก่อนอื่นผมเอาตัวนี้มาด้วยก่อนเลยดีกว่ามั้ง ไปก่อน เอา Balloon Area Denial System เข้ามาอีกตัวหนึ่งครับ เสริมเข้าไป ช่วยกันยิง คือเจ้า Gatling Gunner สายล่างเนี่ยจะเก่ง ถ้ามี Village ช่วยทำให้ตีได้ครบทุกรูปแบบจะเก่งทันทีเลย ขอทำให้ตีได้ครบทุกรูปแบบพอครับ เพราะว่าการโจมตีแบบมองเห็นพังตัว มันควรอัพอยู่แล้ว มันต้องมีอยู่แล้วไง อันนี้เรามี Target Independent 2 ตัวแล้วครับ ตั้งป้อมยิงกันให้เต็มที่เลยครับ อย่าให้เขาได้เข้ามาใกล้ครับ แข็งแกร่ง บอกได้คำเดียวว่าแข็งแกร่งครับ โอเค เดี๋ยวรออัพตัวหนึ่งเป็น tier 5 เอาตัวข้างล่างหรือข้างบนก็ได้ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่ในด่านเนี้ย แต่เอาตัวข้างล่างดีกว่า เท่กว่า โจมตี พลังชีวิตเรามี 220 นะ เยอะดี อย่างเงี้ยตายยากครับ การป้องกันก็ค่อนข้างโอเวอร์นะ ใช้ได้ ทุกอย่างองค์ประกอบนี่มันแบบใช้ได้ดีมากๆเลยครับ โจมตี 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 เซรามิกนี่อย่าหวังเลย คือแค่มันจะวิ่งมาหาเรายังยากเลยครับ แล้วถ้ามันมาโดนไฟตรงกลางอ่ะ ไอ้จุดนั้นคือจุดพิฆาตเลย จุดพิฆาตเลยจริงๆ แล้วเราก็ได้กำลังจะได้ tier 5แล้วนะเนี่ย อย่างนี้เจ๋งเลยครับ น่าจะอีกประมาณ2ด่านเนาะหรือว่าด่านนี้ก็น่าจะได้ละ ขึ้นอยู่กับว่าความเยอะของ Bloons ด้วยครับทำให้เราได้เงินเยอะมากขึ้นขนาดไหน ได้แล้วเนี่ยเอาตัวไหนที่ตัวบนไหม จัดไปปุงปัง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 ครับ ความสูงอย่างกับกำแพง damage มันต้องขึ้นเยอะแน่ๆครับ ตัวไหนเยอะสุดตอนนี้อันนี้น้อยมาก76ไม่ต้องมีก็ได้อันนี้ 7,000 ก็น้อยอยู่ดี แต่ตัวอื่นก็ยังพอได้อยู่โอเค ด่าน90แล้ว DDT มาเหมือนไม่เห็นเลยครับ พังเร็วมากคือทีมนี้เก่งนะเนี่ยทีมนี้โจมตีแบบพอทำให้ตีได้ครบทุกรูปแบบแล้วจะเก่งเอาการครับ จะเก่งเป็นพิเศษ ในเวลาอัปเกรด Call to Arms เวลาเรากดใช้ความสามารถความเร็วโจมตีจะเพิ่มขึ้นอีกนะ แล้วตัวประกอบที่ชื่อว่านินจาน่าจะทำไงกับเขาดีเนี่ย <laughs> โจมตีเข้าไปครับ โจมตีเข้าไปครับ แข็งแกร่ง DDT มานี่เหมือนไม่มีผลอะไรเลยอะ แล้วถ้าเราฝืนสามารถสร้างนินจา tier 6ได้ในตานี้อีกด้วยนี่จะเป็นยังไงเนี่ย แต่ผมเชื่อว่าการป้องกันแค่นี้ก็โอเคเดี๋ยวดู DDT นะจะพังเร็วมากเลยครับ DDT แพ้การทำให้ตีได้ครบทุกรูปแบบมากๆเร็วมากอะแค่แบบว่าพยายามจะวิ่งมาด้วยความเร็วก็ถูกขัดขาไปแบบอย่างรวดเร็วเลย โอเค โอเค แล้วเราก็ได้ Homeland Defender มาแล้วครับ จริงๆไม่จำเป็นต้องทำเป็น tier นี้ก็ได้นะแต่ไหนๆก็น่าละทำไปเลย <laughs> โจมตีไป97มาแข็งแกร่ง2ตัวพังอย่างเร็วเดี๋ยวดู bad เดี๋ยวดู bad ว่ามันจะ bad หรือมันจะไม่ bad ครับ98ผมว่ามันทำอะไรเราไม่ได้หรอก ตราบใดที่มันโดนไฟเราเนี่ย ไม่ใช่ตัวนี้เนี่ยถ้ามันโดนไฟเนี่ยมันก็เผาแบบเจ็บหนักมาก โหแล้วดู Tack Shooter ตัวนี้สิครับโจมตีแบบ หนามันกว้างกว้างสุดๆเลยไม่ได้รับ buff มาเยอะไง ด่าน99 DDT เสริมเหล็กไม่มีประโยชน์ครับด่าน100 bad ครับโดนทั้งไฟเผาโดนทุกอย่าง พังเร็วมาก ชนะ ได้รับมังกี้บัคคเนียครับ220ถึงแม้ว่าจะเป็น tier ที่ ไม่ใช่ตัวที่ผมต้องการเท่าไหร่แต่ก็ใช้ได้ระยะยาว tier 2ไงก็คือดีอ่ะดีกว่าได้ tier 0นะ แล้ว tier 220เนี่ยมันใช้ในช่วงต้นเกมแบบดีมากเลยเก่งมากในต้นเกม ไปอย่าง DDT อย่างที่บอกแหละถ้ามันมาโดนไฟอย่างเงี้ย4รอบอะยากมากที่จะรอดครับ วงไฟเผาตรงกลางมันแรงไป พอมันโดนอีกรอบนึงเดี๋ยวมันก็ต้องมาโดนอีกตั้ง2รอบครับ โอ้โหการป้องกัน ดี เฮ้ยงั้นแปลว่าเจ้านี่ต้องทำ damage ได้แล้วบ้างครับทำให้ตายเบเบลด หมุนนานด้วยเบเบลด cooldown แป๊บเดียวครับ เบเบลด คือถ้าเจ้าเนี่ยมันไม่ใช่ความสามารถไว้กดและใช้นะแต่มันแบบสามารถออกมาได้ตลอดเวลาเหมือนเจ้า Spy Factory นะแบบสักพักหนึ่งมันออกมาเอง auto ออกมาเองอย่างเงี้ยโอ้ผมว่ามันน่าใช้เลยนะแบบหมุนอย่างเงี้ย เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆผมว่ามันน่าใช้มากๆเลยครับ อยากให้เป็นอย่างนั้นอยากให้เป็นอย่างนั้นจริงๆ ถ้าเป็นนี่ผมจะ happy เลย แต่มันไม่ใช่ไงเราต้องกดเองครับ แต่กดแล้ว damage ก็ไม่น่าจะขึ้นเยอะขนาดนั้นเฮ้ยก็โอเคอยู่ ก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบว่าไม่ขึ้นเลยนะ ตีเองของมันอะเบามากครับ Tack Shooter สายเนี้ยตีเองอะเบามากแต่ถ้ากดความสามารถอะเขาโอเค แต่มันขึ้นอยู่กับว่า จุดที่เราวางเขาอะมันจะยิ่งเพิ่มความคุ้มค่าของการกด skill ให้มากขึ้นไปอีกไง จุบจับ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  ถ้าทุกเม็ดที่มันปล่อยออกมาโดนทุกตัวนะอันนั้นน่ะดีมากเลย คุ้มสุดๆ ก็อยากได้ความคุ้มแบบนั้นตลอดนะ แต่มันเป็นไปไม่ได้ไงมันไม่ได้ออกแบบมาให้มันเป็นแบบนั้นไง เซ็งเลยครับ สบายๆนะผมขอไปถึงด่าน120แล้วกันผมอยากดูการสู้กับแบท3ตัว ว่าเขาสามารถทำได้ดีขนาดไหน เอาตัวแบท3ตัวเป็นตัววัดแล้วกัน ว่าทีมเนี้ยมันแข็งแกร่งยังไงถ้าด่านไหนไม่ไหวแบบด่าน100คำนวณมาถึงแค่ด่าน100อ่ะก็พอแค่นั้นแต่ด่านเนี้ยผมว่า สิ่งที่เขาให้เรามามันไปได้ไกลมากกว่าด่าน100อยู่แล้ว แบบรู้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็โชว์ให้เขาเห็นหน่อยว่าสิ่งที่ผมพูดมามัน ไม่ใช่การอุปโลกครับแต่เป็นเรื่องจริง ถ้าได้นินจา tier 6มาด้วยเนี่ยเป็นไง <laughs> แค่นึกก็แบบ แค่นึกก็รู้แล้วว่าแค่นินจา tier 6ตัวเดียวในด่านนี้นะผมเชื่อว่ามันก็ไปได้ไกลมากแล้วครับเพราะศัตรูจะต้องเดินวนมาเจอตรงกลางบ่อยมากแล้วนินจาเนี่ยจะมีเวลาในการบรรเลงกระสุนใส่แบบเยอะ เริ่มเป็นแสนแล้วโอ้เจ้านี้2ล้านแล้วเจ้านี้ก็น่าจะเยอะ2ล้านเหมือนกันตามมาแล้วเรียบร้อย ไอ้เจ้านี้600,000ไม่เลวครับ นินจาล่ะมาตั้งแต่แรก10,000กว่าโจมตีมันเบาไง โอเค โจมตี หมุนไปอีกนะครับ หมุนเรื่อยๆเลย cooldown มันไวมากเลยครับ บวกกับระยะช่วงที่มันกำลังหมุนอยู่ cooldown มันก็ลดไปเกินครึ่งแล้วอย่างเงี้ยแป๊บเดียวก็ใช้ได้ใหม่แล้วครับ เกินครึ่งไปแล้วเนี่ย แล้วก็แบบค่อยจะหมดไงแป๊บเดียวก็ใช้ได้อีกแล้ว เอาเป็นว่ากดได้แทบจะตลอดเวลา เป็น auto กด กดอีกไงตรงนี้เยอะดิ น่าคุ้มค่าครับกับการหมุน หมุนใบมีดCOMG เหรอ เสริมเหล็กเหรอ แล้วมันจะทำไมล่ะครับ แล้วมันจะทำไมครับ การโจมตีของเราไม่ใช่ขี้ๆนะครับผม ถึงแม้ว่าคุณจะบุกมาได้เยอะแต่โดนนี่เข้าไปทีก็ต้องจุกบ้างแหละ damage เยอะจริงนะ นายล่ะ โอเคนำ ฮึส หนา117แล้วทุกคน ต่อไป18แล้วพอ19เนี่ยแหละ วัดเลยว่า มันสามารถสู้ตัวแข็งแกร่งจำนวนมากๆได้หรือเปล่า มันจะมา3ตัวเลยครับ เจ้าตัวแบดในด่านเดียวโอ้ยด่านนี้ถ้าทางจะเยอะ buff หน่อย โอ้โหพอกด buff ทีแล้ว ใบมีดมันอัปเกรดด้วยครับ ใบมีดมันเยอะขึ้นแบบน่ารักเลยอ่ะ เฮ้ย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 มันไปด้วยกันได้ โอเค เราก็เพิ่งรู้นะว่าความสามารถ buff แอนนั้นมัน buff skill ของมันด้วยไง โอ้โหแบดมาก็พังตัวหนึ่งพังอย่างรวดเร็วนะ หมุนไป buff ครับ ดูใบมีดครับ เดี๋ยวเก็บไปใช้ได้เลยเนี่ยความสามารถอันเนี้ย เราจำกันเอาไว้นะทุกคน เราจำความสามารถอันนี้กันเอาไว้นะ เดี๋ยวใช้เบเบลดนี่ มันดูข้นมากเลยครับ ใบมีดของมันดูเข้มข้นสุดๆ ผมโอเค ธรรมดาก็ดูเยอะอยู่แล้วนะ แต่พอกด buff มาแล้วเนี่ยแบบมันถี่มากขึ้นจนมันดูเยอะไปหมดเลยอะโอเคเลยอะ เนี่ยเดี๋ยวทำอีกทีหนึ่งเนี่ยมันดูข้นมากเลยครับ นี่สินะที่เขาเรียกว่าเลือดข้นกว่าน้ำครับ ไม่เกี่ยวหรอก แต่ก็พยายามจะเอาให้เกี่ยวให้ได้ ใช้ได้ครับ โอเค เดี๋ยวพอละ ไปมากกว่านี้ก็คงจะไม่มีประโยชน์ เราเห็นความสามารถแทบเกือบจะทุกอย่างของด่านนี้ละ ใช้ได้ เรียนรู้ว่า ด่านนี้ทำให้ผมเรียนรู้อะไรเพิ่มขึ้นมาอีกไง ผมบอกแล้วการเล่นทุกด่านมันมีการเรียนรู้ที่ซุกซ่อนอยู่ภายใน เราจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้พวกนั้นแล้วก็พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนั่นเองครับ โอเคครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่จะมาต่อจากนี้นั่นเอง โอ้ยส่วนการเล่นในครั้งนี้นี่ผมPunzaHoneyต้องขอขอบพระคุณในการรับชม แล้วก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้านะ สวัสดีครับผม